อยากมีรายได้มากกว่า 1 ช่องทาง แต่เรามีเวลาจำกัด วันนี้มีทริคมาแชร์ 3 อย่างให้เราได้เริ่มต้นมีรายได้หลายช่องทางกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับ Kluaymai's lecture bag Podcast กับเจนนี่หรือ Kluaymai ผู้ที่เชื่อว่าเราก็ต่างเป็นนักออกแบบชีวิตตัวเอง Podcast นี้จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย การพัฒนาตัวเองให้ครบทุกมิติ การมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุขในแบบของเรามาฝากกันค่ะ วันนี้กลับมาเรื่องมิติการเงินอีกแล้วนะคะ การมีรายได้มากกว่า 1 ช่องทางในยุคปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะความมั่นคงที่แท้จริงมันไม่มีอยู่จริงค่ะ การที่เรามีแหล่งที่มารายได้จากทางเดียวนะคะ ไม่มีทางรู้เลยว่าโควิดจะเข้ามาไหม เราจะโดนไล่ออกไหม ธุรกิจที่เราทำนะคะ มันจะไปรอดได้นานแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ มีรายได้มากกว่า 1 ช่องทางกันเหนียวไว้ดีกว่าอย่างแน่นอนค่ะ แต่แน่นอนว่าทรัพยากรเวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าแล้วก็มีจำกัดสุดๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราไม่สามารถทำทุกอย่างบนโลกได้พร้อมๆกันได้ เพราะฉะนั้นค่ะการเลือกจึงสำคัญมากๆเลย ทริคในวันนี้ที่ Kluaymai นำมาแชร์นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกค่ะ เลือกช่องทางการสร้างรายได้จากประสบการณ์ของเราเอง เปลี่ยนความถนัดของเรานะคะ ให้เป็นรายได้หลายช่องทางให้ได้ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะ ถอดมาจากบทเรียนที่ Kluaymai นะคะ ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของตัวเองมา รวมถึงบทเรียนนะคะ ที่ได้จากนักธุรกิจหลายๆท่านที่ Kluaymai ได้มาเรียนรู้แล้วก็ทำงานร่วมกับพวกเขาอยู่ค่ะ ซึ่งพอแงะแกะประสบการณ์ต่างๆมาแล้วเนี่ย มันทำให้รู้เลยว่าการประสบความสำเร็จนะคะ แบบคนที่มีรายได้หลายช่องทางเนี่ย มันมีแพทเทิร์น มันมีอะไรที่เราเริ่มทำตามได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ ใครที่อยากเริ่มต้นหารายได้เพิ่มนะคะ ให้เริ่มจากสิ่งนี้เลยคือข้อ1 รู้จักงานที่เราทำอยู่ค่ะให้ดีก่อน รู้ว่าความถนัดของเราคืออะไรนะ อาชีพหลักของเราคืออะไร เอาทักษะที่ใช้ในอาชีพนั้นค่ะ มาหารายได้เสริมยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างสมมุติให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าถ้าเราเป็นหมอในโรงพยาบาล ความเชี่ยวชาญหรือความถนัดของเราก็จะเป็นเรื่องที่เราเชี่ยวชาญเรื่องการตรวจการวินิจฉัยโรคถูกต้องไหมคะ มีอะไรที่เราสามารถใช้ทักษะนี้มาเพิ่มรายได้ให้เราได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นรับตรวจคลินิกนอกด้วยไหมหรือมีการสร้างคอนเทนต์สร้างตัวตนอะไรบางอย่างที่มาแชร์ความรู้นะคะ เราก็อาจจะสามารถได้รายได้จากช่องทางนี้ได้ด้วย อีกหนึ่งตัวอย่างถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ เราเป็นพนักงานประจำอยู่ในบริษัทอยู่แล้ว เราสามารถรับฟรีแลนซ์นะคะ ออกแบบโปรแกรมเขียนโปรแกรมของที่อื่นๆบ้างได้ไหม หรือเรานะคะมีทักษะในการสอน สามารถแบ่งปันความรู้นี้ให้คนอื่นได้หรือเปล่านี่ค่ะจะให้เห็นนะว่าทักษะเดียวกันจริงๆแล้ว เราหยิบมันมาสร้างรายได้ได้มากกว่า1ที่ได้1ทางแน่นอนค่ะ และนอกจากนะคะทักษะของงานประจำเรา งานที่เราทำแล้วเนี่ย มันยังมีอีกหนึ่งทักษะค่ะ คือทักษะที่ติดตัวเรามาอยู่แล้ว เราทำมันได้โดยเราไม่ต้องพยายามมาก สิ่งนั้นน่ะมันมีไหม มีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถสร้างกำไรนะคะ จากจุดนั้น จากต้นทุนที่เรามีความเป็นเราได้บ้างไหมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนชอบวาดรูป หรืออาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราวาดรูปได้ เรานะคะสามารถรับวาดรูปได้ไหม ถ้าคนอื่นชมว่ารูปเราสวยนะ รูปเรามีสไตล์ดี หรือจุดเด่นอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถหยิบนะคะ ลายเส้นของเรามาทำเงินได้ไหม หรือใครนะคะที่บอก โอ๊ย หนูยังเรียนอยู่เลยค่ะ หนูเป็นนักศึกษา หนูอยากมีรายได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เราอาจจะมีความถนัดวิชาอะไรบางอย่าง ถนัดภาษา ถนัดคณิตศาสตร์ ถนัดวิทยาศาสตร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ เราลองสอนพิเศษดูไหมล่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ทำได้เลยทันทีค่ะ ยกตัวอย่างให้ใกล้ตัวกว่านั้นนะคะ อย่างกล้วยไม้เนาะ กล้วยไม้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีทักษะเรื่องการสรุปใจความค่ะ มีทักษะด้านการถ่ายทอดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย มีช่วงนึงเหมือนกันค่ะที่กล้วยไม้เนาะ เริ่มเปิดเพจ Kluaymai's lecture bag เนี่ยขึ้นมาเลย กล้วยไม้เริ่มจากสิ่งนั้นเลยค่ะ สิ่งที่กล้วยไม้เป็นโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก ตอนนั้นกล้วยไม้เป็นอาชีพที่ทำสรุปค่ะ แล้วก็ทำให้สิ่งที่ยากๆเนาะในงานสัมมนาค่ะ กลายเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เข้าใจได้ภายในแว็บเดียวเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นได้ทันทีเหมือนกัน หรือณตอนนี้ค่ะ เสียงของกล้วยไม้เนาะ กล้วยไม้ก็ลองนึกย้อนกลับไปค่ะ จุดเริ่มต้นมันมาจากม.ปลาย กล้วยไม้เองเนี่ยเคยจัดเสียงตามสายอยู่ เราก็เลยเปลี่ยนมันมาเป็น Kluaymai's lecture bag Podcast ค่ะ ที่ตอนนี้ก็ถึง EP ที่ 17 แล้ว และแน่นอนค่ะ กำลังจะเปิดรายได้ได้แล้วด้วย ก็ขอขอบคุณ Subscriber ทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนให้มันเป็นสังคมดีๆ มาด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้จะเปิดรายได้ได้แล้ว ก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไป คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะคะ จะได้ออกมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆค่ะ กลับมาที่เรื่องของเราค่ะ สาเหตุที่เราควรเริ่มจากความถนัดของเราก่อน ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เราใช้อยู่ในงานที่เราทำ หรือทักษะที่เรามีติดตัวเราทำได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ดิดนิ้วแปะนะคะ ทำได้เลย ซึ่งบางอย่างเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ลองถามคนรอบๆตัวดูว่าเรามีทักษะอะไร บางทีตัวเรานะคะ ก็มองไม่เห็นตัวเอง แล้วไม่คิดว่าสิ่งเนี้ยมันคือทักษะที่จริงๆแล้วมันเอามาสร้างรายได้เพิ่มได้ สาเหตุที่เราควรเริ่มจากสิ่งพวกนี้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่เราใช้แค่แรง เวลา แล้วก็ความสามารถของเรารวมถึงอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ไปแลกเงินมา ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ถือเป็นการลงทุนที่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดแล้วค่ะ เราทำได้ทันทีนะคะ โดยไม่ต้องมีเงินก้อน ไม่ต้องสต็อกสินค้า หรือไม่ต้องเสียค่ามัดจำ pre-order ของค่ายิง ad อะไรต่างๆ ไปล่วงหน้า โดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะขายได้ไหม หรือเราจะทำนะคะ กำไรจากมันได้หรือเปล่า โดยเฉพาะเนี่ยค่า ad ค่าอะไรต่างๆเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะคะ แถมการมองเห็นมันก็ยิ่งน้อยๆลงไปทุกที และข่าวดีนะคะ จากการเริ่มต้นที่ข้อนี้ก็คือ ตัวเรานะคะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงที่สุดแล้ว แล้วเรานะคะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่มีเพดานด้วยค่ะ เราสามารถเพิ่มมูลค่านะคะ ความเป็นตัวเอง แล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองออกมาแบบ unlimit ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆมาสู่ทริคข้อที่2ค่ะ ที่จะทำให้เรานะคะ สามารถไปได้ถูกทิศถูกทางมากขึ้น นอกจากรู้จักตัวเองแล้วเนี่ย อย่างที่2ก็คือตามหา mentor ค่ะ หากวันนี้เรายังงงๆเริ่มต้นจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ Kluaymai เพิ่งพูดไปในพอดแคสต์ EP ที่แล้วว่า 5 คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด 5 คนรอบตัวที่เราอยู่กับเขา เรานะคะก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของคนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มรายได้หลายทาง เราอยากมีความรู้ใดๆเพิ่ม แน่นอนค่ะ หา mentor คนที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญสำเร็จในสิ่งนั้นๆที่เราอยากจะไปถึงจุดเดียวกับเขาแล้วเนี่ย ให้เขาช่วยเราค่ะ เราสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็มี mentor ของตัวเองได้นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ หลายๆคนบอกเลยว่าเขายินดีที่จะเป็น mentor ให้กับเรามากๆเนาะ แต่แค่เราต้องตั้งใจจริงๆค่ะ แล้วเราก็ออกตามหา มันจะมีคนคนนั้นอยู่ที่สามารถช่วยเราได้ค่ะ Kluaymai confirm และแน่นอนค่ะ อันนี้แอบกระซิบอีกแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูอีกครั้งเหมือนกันนะคะ ว่าเป้าหมายของเราทำไมเราถึงยังมีรายได้เนี่ยหลายช่องทาง เคลียร์กับตัวเองให้ชัดนะคะ แล้วเป้าหมายที่ชัดเนี่ยก็จะดึงดูด mentor ที่ใช่ รวมถึงโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาก็จะตามมาด้วยนะคะทุกคน Kluaymai confirm มาถึง trick ข้อที่3ค่ะ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้น stage นี้ให้เรียบร้อยก่อนนั่นก็คือจงรีดความสามารถของเราที่มีนะคะ ออกมาให้สุดก่อน ใครนะคะคิดว่าเอ้ยอยากจะทำจับไปหมดนะงานนั้นก็อยากทำงานนี้ก็อยากทำนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบกระโดดไปงานเสริมกระเป๋าที่ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ที่เราต้องใช้ทั้งเงิน ทั้งเวลารวมถึงเราต้องไปเรียนรู้อะไรที่แบบโอ้ใหม่มากๆ แบบย้ายสายย้ายความรู้คนละขั้วเลยอ่ะ อย่าเพิ่งค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเวลาชีวิตจำกัดถูกต้องไหมคะ เราพูดกันไปต้นคลิปแล้ว เราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นที่จะไป ศึกษาทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์ในทุกๆเรื่องนะคะ ฉะนั้นค่ะจงรีดความสามารถเดิมทักษะเดิมนะคะ ออกมาให้สุดก่อนแล้วให้ทุกคนพึงระลึกไว้ค่ะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ฐานเท่านั้นที่จะทำให้คุณเติบโตไปใน step ต่อไปได้ ถ้าคุณยังรีดความสามารถของเรานะคะ ออกมาสร้างรายได้เนาะได้ไม่สุดเนี่ย step ต่อไปมันก็จะอาจจะคลุกคลักแล้วก็ไม่ราบรื่นค่ะทุกคน เอาจริงๆนะคะ บางคนถ้าตั้งใจรีดความสามารถทักษะอันเนี้ยที่เรามีจากงานประจำที่ใช้อยู่แล้ว หรือทักษะอื่นๆที่เราสามารถเริ่มต้นได้เลย ถ้าเรารีดออกมาจนสุดนะคะทุกคน นอกจากแน่นอนรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เวลาของเราเนี่ยก็บางทีอาจจะแทบจะหมดแล้วนะ เราต้องเหนื่อยหลายเท่ากว่าคนปกติแล้วเนาะ เพราะเราเลือกที่จะทำเอ็กซ์ตร้ามากกว่าคนอื่น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นค่ะ แต่แม้จะเหนื่อยนะคะทุกคน อย่างที่บอกเราต้องเป้าหมายชัดนะคะ เราถึงจะมีพลังมีแรงมีกำลังใจในการเดินต่อ ฮึบไว้นะคะทุกคน เพราะกับดักที่จะทำให้เราไม่สามารถนะคะทำรายได้หลายช่องทางขึ้นมาได้ หรือทำทริค3ข้อนี้เนี่ยไม่สำเร็จ ก็คือความคิดที่เราเนี่ยจะมองหาเพียงแค่มิติของงานที่ชอบที่ตอบโจทย์ passion หรือแม้กระทั่งเราโฟกัส working for money คือเราจะทำเพื่อหาเงินอย่างเดียว แล้วเราก็จะมีความคิดประมาณว่า อันนี้ก็ไม่ใช่เรา อันนี้มันก็ยาก อันนั้นก็ไม่ค่อยชอบ แค่ทำงานประจำก็เบื่อแล้วเหนื่อยแล้ว ความคิดเหล่านี้ค่ะมันจะไหลวนเวียนมาเลย กล้วยไม้เข้าใจนะคะ เพราะว่าทุกคนมีอารมณ์อยู่แล้ว แล้วก็อารมณ์นั้นเนี่ยอาจจะมาได้บ่อยๆ แต่ถ้าใครมีเป้าหมายชัดแล้วว่าอยากสร้างรายได้เพิ่มนะคะ อย่าเพิ่งหลุดมาติดกับดักนี้นะคะ เพราะชีวิตเราเนี่ยเป็นเกมระยะยาวค่ะ การสร้างรายได้หลายช่องทางเนี่ย จุดประสงค์มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเงินเนาะ แต่เชื่อว่าหลายคนค่ะอยากมีรายได้หลายช่องทาง เพื่อสุดท้ายแล้วเราอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เราอยากมีเวลา เราอยากเอาเงินไปใช้ทำอะไรต่อ สิ่งพวกนี้นะคะ อยากให้นึกถึงไว้ตลอดเมื่อเป้าหมายเราชัดเนาะ เราจะรู้ค่ะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราทำทริค3ข้อนี้เป็นจุดเริ่มต้นไปเพื่ออะไรนั่นเอง แล้วมันก็ทำให้เรารู้ค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนาะมันคือการตั้งใจทำสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก่อน เป็นเงื่อนไขนะคะ พาไปสู่บันไดที่เป็นความสำเร็จขั้นต่อๆไป เพื่อให้ในอนาคตเราสามารถได้ทำสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบ ทำอะไรที่เป็นเป้าหมายระยะยาวหรือเป้าหมายชีวิตของเราได้จริงๆในอนาคตต่างหากค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะเริ่มทำสิ่งนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังมีติดขัดรายได้ที่เพิ่มมายังไม่ตรงกับใจเท่าไหร่หรือท้อๆแล้วก็เสียโฟกัสไปบ้าง ขอให้กลับมานึกถึงเป้าหมายของตัวเองให้ดีแล้วก็สู้ไปด้วยกันต่อไปนะคะ สรุปกันอีกทีแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะคะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหน ทริค 3 ข้อนะคะที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนความถนัดนะคะให้เป็นรายได้หลายช่องทางที่เริ่มต้นได้ณวันนี้เลย ข้อ1นะคะนั่นก็คือการที่เราต้องรู้จักงานที่เราทำอยู่รู้จักทักษะที่เรามีความถนัดที่เรามีไม่ว่าจากงานหรือจากที่มีติดตัว และ2ค่ะตามหา mentor ที่ถูกคนนะคะแล้วก็เสริมความรู้ตัวเองนะคะให้ถูกต้องถูกทางตามเป้าหมายที่เราจะไปเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวเองพร้อมทั้งมีคนแนะนำและบอกเราได้นะคะว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนที่มันตรงตามเป้าหมายของเรา และข้อ3ค่ะรีดความสามารถที่มีออกมาให้สุดนะคะเบ่งออกมาให้เต็มแรงให้สุดทางก่อนแล้วค่อยกระเถิบไปนะคะในกระเป๋าที่2 3 4ด้วยความรู้ชุดอื่นหรือด้วยทรัพย์สินประเภทอื่นๆที่เรามีต้นทุนนะคะในฐานแรกเพื่อไปต่อยอดในกระเป๋าถัดๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมาแถมข้อที่4ที่เราจะเป็นทริคบอกทุกคนกันก็คือศึกษาค่ะความรู้ทางด้านการเงินเพิ่มเติมค่ะทุกคนวันนี้นะคะอย่างที่เราบอกว่าอันเนี้ยเราเริ่มต้นทำได้เลยเพราะเราเอา แรงเวลาความสามารถรวมถึงอุปกรณ์ที่มีเนี่ยไปแลกเงินมาซึ่งมันเป็นเพียงแค่ active income ค่ะคือการที่เราต้องเอาตัวเราไปทำเนาะแต่แน่นอนค่ะเวลาเรามีจำกัด24ชั่วโมงใช่ไหมคะทุกคนเราก็ไม่สามารถจะโคลนนิ่งตัวเองให้มีสัก10คนแล้วไปทำสัก10อย่างได้เนาะเพราะฉะนั้นค่ะความรู้ทางด้านการเงินก็จะเป็น step ต่อไปข้อที่4 5 6 7 8ที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะทำยังไงนะคะกับเงินในกระเป๋าแรกที่เรารีดออกมาสุดแล้ว เรานะคะจะใช้ทักษะความรู้ทางด้านการเงินมาบริหารทรัพย์สินให้ทรัพย์สินเป็นตัวช่วยต่อยอดการเงินของเราได้ยังไงบ้างแล้วการลงทุนหรือทรัพย์สินแต่ละประเภทมีข้อดีข้อเสียและอะไรที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมบ้างอันนี้ก็จะเป็นทริคนะคะที่ฝากไว้ให้เพื่อนๆแต่ว่าโหวันนี้ EP นี้ยาวมากกว่าที่คิดเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของข้อ4เพิ่มความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยเราจะค่อยๆมีนะคะมาเรื่อยๆใน Kluaymai's lecture bag Podcast แน่นอนแต่เบื้องต้นนะคะก็มีบาง EP แล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะคะดูคลิปนี้เสร็จก็อย่าลืมตามไปดูเสริมความรู้นะคะอัพความรู้ทางด้านการเงินของทุกคนด้วยเพื่อสร้างนะคะ Passive Income จากทรัพย์สินมาต่อยอดเป็นรายได้มากกว่า1ช่องทางของเราในกระเป๋าถัดๆไปโดยที่เรานะคะใช้แรงใช้เวลาใช้ทรัพยากรของเราในช่วงเริ่มต้นเพื่อสร้างมันแต่พอหลังจากเรามีความรู้แล้วเราก็จะผ่อนได้แล้วเราก็จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ ก็หวังว่า Kluaymai's lecture bag Podcast ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ของทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนเป้าหมายนะคะ รู้ว่าเราทำสิ่งต่างๆไปเพื่ออะไร แล้วก็รู้จักรู้ใจตัวเองมากพอไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทักษะหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะอย่างที่บอกค่ะทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดคือตัวเรา และทุกๆอย่างนะคะ จะเริ่มไม่ได้เลยถ้าขาดตัวเราไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ฟังสาระดีๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ